สวัสดีครับ มาพบกับครูพงษ์นะครับ วันนี้ครูพงษ์จะพาฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ในเรื่องของการเอื้อมมือหยิบวัตถุจากที่สูงในท่านั่ง โดยการเรียนรู้วันนี้จะเป็นการฝึกหยิบของเล่นบนชั้นวาง เดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยนะครับ ในลำดับแรกนะครับ จัดให้ผู้เรียนนั่งกับพื้น หรือถ้านักเรียนคนไหนที่ยังไม่สามารถนั่งทรงตัวได้ด้วยตนเอง ก็สามารถให้ผู้ปกครองนั่งข้างๆ เพื่อพยุงตัวผู้เรียนได้ ต่อมานะครับ สาธิตการเอื้อมมือให้ผู้เรียนดูเป็นตัวอย่าง ต่อมานะครับ ให้ผู้สอนพาผู้เรียนเอื้อมมือหยิบของเล่นนะครับ และจากนั้นให้ผู้เรียนฝึกหยิบของเล่นด้วยตนเอง การฝึกควรฝึกอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะและสามารถทำได้ด้วยตนเอง เป็นไงบ้างครับสำหรับการฝึกในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และในวันนี้ครูพงศ์ก็ขอฝากในเรื่องของการฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ในเรื่องของการเอื้อมมือหยิบวัตถุจากที่สูงในท่านั่ง ฝึกอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วยนะครับ สวัสดีครับ